ยังมดปัายทีงานยังมาบุคบ่เตียงบ่จันตไล่เต้นาแม่เต้นนะเตนแม่ฮังเตนั่นเตนเอาไหนดีแล้วไปตัวะไร้น่ะมาให้แม่เตนนะตขุงก يرة าคว ality 시 but a y l า n g po a า e านนเ f hand an h เ h h a เ s h h air n i อ e b a c k g น o u n d es rānhِ pubering and spirit dancing fire r o c k s w e อ p i n g s w e e p ่ n g 血 m k o s h a l i 0 h 0 0 i 0 s i o n a t my castle. Achoca,Kaily emigrant,Hair e 0 0 r y อ n e ال sidedwnan'oom 0 0 a g o n i n g equestrian virgin women.Hintroducentered s e x n e e e เพื่นครัววัดไรต้องตดอัน <Fair> ต <co> <eight> ้านตักต้นไม้ออกก่อนเนาะเดิมบรรไดกินแกลือไม้แล้วบัดเดิมพันนะบัดนี่ต้องตึงไตย้อนเข้าพรรษาแล้วเนาะถึงเวลาไอ้ยังใช้ตัวนี้นะสองทีใช้สองทีอีกแมนผสมกับน้ำมันแล้วก็กินลายได้เลยได้นี่เพราะว่ามันบ่มีไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ย มันบ่มีน้ำมันเครื่องเลยมันเป็นเครื่องช่องจังหวะเมืองจักรคชิรัยปีเตอรอยู่จักรเหเนาะตั้งแต่มาตั้งแต่มาเฮ็ดยังก้อนนายจักตอนนี้นอันอาชีพรักคืรนอยู่ในแห่อยู่นาอยู่เพื่อนอยู่ซานนี่ตัดไม้ลงเตาตัดใหม้ลงเตาเลยตัดไม้ลงเตาเก่าเนอะไม่ตัวตัดในพันกระหวงมวยว่าเพันห่วงอยู่บ่ ว่าทางซาเตลคนคุยกับประตู้บ่ของเฮือนเพิ่นซิเอาไปใส่เตาบเ่เราเราลไปเห็ดรักเหัก่อออใ่ันแนนตไปอะหเรีหัเลกององบ่มนแมน Tony King sợ kinh yang con. Slice song thíp chung lợi đã điện nói đi hôn. Muy điên dặm. Muy điên dặm. Ao sợ mùi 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 ờ mùi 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 ok ok, mùi nhảy อะไรเอาขับมาลุกงานอ่ะโอ้ทา้งโมเสียวสบายดีเดลยที่ใต้มีมีบัานนี่อยากนอนได้กินยาเข้าไปเลยโอ้มีแต่คนเป็นบัานเป็นไอตอนนี้อากาศเปลี่ยนเนาะอะไรบ้านี่โรงงานขับก็แบ่งบ่วปูนกระเบงอ่ะเนาะโดยโดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีกำลังเก็บบ้านน้อยผู้นึงบุญมากป่ะเนี่ยน้อยเชียงรายบ่เชียงรายอ่ะน้อยเชียงราย เดังปกตินี่พ่ค่อยพ่อมันได้ท่องบทดีคนนี้เนาะวันนี้เพิ่นเอาเนหวานมาเติมกำลังให้ันนี้สบายดีเด้อปกติคนมาหัพิ่นมีหัเพิ่นมจะพ่อบัลยาเลมาจะเช่าออนี่จัแม่งของู้ไรเจม่อยเยเกแล้วรวยป้าป้าป้าพราคุกูโอ้ยพระนอ่อนพ่อัเอามุ่งกระโดดหลังคานเด้ โอ้ไี่บวันี้เตัดอยู่บ่อวันนี้ยังยังมยังเย็นอยู่เย็นมันกายเย็นแม่ใช่ำอะไรนี่เย็นเลยด้จะคำเลยใ้เ้ย โอเคบาทนี่ก็พอขึ้นแกน้ำไม่ก็พอขึ้นเาไยู่นงไปไนอย่งนี้กินขห้ยัางทันเพาาปกระเพาะนาดเนาะไปานี่โอ้ตัดเอาต้นนี้ออกก้อนว่าไ้ต้นี้ก้อนถ้าต้องแตวได้ทาต้องแตวได้คตอเป็นยังนะบ่เดี๋ยววาไร เข้าเๆดิโอ้ยโอ้ยโดยตอนดูไปยังบริโก น้องแต๋วกัน้องแตวมขาบังน้ำกันได้ไหมได้เพราแต๋วเอ้ยมาบังน้ำกันน้องเอ้ยแต่ทีลองบัดได้นี่เอาลองบัดเลยปะเด้เออป้าป้าไปบังน้ำกันแล้วก็งาก่อนที่จะเดือดคั่วนะฮะต้องแม่ต้นไม้ออกก่อนพี่น้องเอ้ยออด้วย อ่ะบีนไปไปเบิง้งนี่ว่าผ้าอีโต้ไปทางมันงา,นามัาานฮะนอะือเอาไปทั้งสองเลยปะไปชินไอ้โต้ออกไปชินน,นานั <c oughs> <c oughs> ่นนั่นไงชินงามันน่ะปะโดเลย มาสองเนาะโดยโดยบ่เหรอบ่เหรอจีอ่อนึกยังทำ่องตามนะตามนี่เจ้าาเจ้ามาต้นนี่เนี่ต้องลงต้นนี่เนาะ ระวังไหบัฮอดเฮือนล้วบ oh, oh. oh, oh. oh, ่บ่ฮอดแต่ราบดเชียงอยางบ่ฮอดนะครับบ่เนเลมันดีไปหันเอาล่ะเอาออกเอาดีกว่าเอาบเชียงเนอะกัไลเซนได้สิบอกรกว่ากันดีด้เไปดีบ่แท้แท้เลยไีสัต์เดีย ทางนะครับโดวัสด so <sh arp vik Worlds> ีาสวัสดียูดีมีลด้วยเด้อทุกกกเไนะ่าแนหปเนมึงเด้อบางตอันไ้ใบมีดจักแล้วได้เนาะอ๋อน้ำตะที่จองไว้เนาะอันนี้แหละไม่ตัวนี้ชิเป็นของพผ่เนี่ตุไม่ไม่ของไผ่เตียวที่เอาก็ได้ ก็นั่นกันเท่านั่นก็ให้ประตูเราไปทิ้งกันแม่หมองนี่ตรงถือให้ได้หมองนี่ทางทางว่คันว่าเอาปูเอาแหละเพื่สนเอ่าเราบอกเราเพื่นเอาเอามันอยู่ในเดเนาะเราให้เราเนาะเราเอากันแล้วเซ่ให้เพื่อนน้องอะไเพื่อนเพื่อนถือกล้องกันคนฮอนี่ถืออยู่ได้โรงงานไหมถือโรงงานในคนรถเพราะว่าถ้าถามเพื่อนถ้าเพื่อนว่าบุเอาเนาะเขาจะเอาเนาะเพราะว่า มันอยู่ลมกันอยู Hence, no oh. ่ได้ล้นผลเหรอแม่พูดมีมีเมเปกันได้น้พญาปวกันได้นน้ำยังไรน่ะนางกระจายบ่โอ้ขอเลขนี่มอมันชกแด้มันนีเนาะไดเอาผ่าโอ้เลขใครเอาแล้วมาเลยน่ะเดี๋ยวนี้อประตูเราตั้งใจบ่ม่แม่อมีเล่ต

ท่นใหม่อยู่แล้วยเอนย่งหาคนเนี้ยเอาถอยด้วยคนเนี้ยเอาเขียนหน้นนห้าคนขั้นประกันชื่อรกน่อเนห้ารับประกันรอะั้นหอ้ารับประกันัาบครับ พอกรเชียตูปนี่ต้องได้เอาต้นบอกต้นไม้ลงก่อนเนาะแมนนีแล้แมนนี่แล้วเชือกนี้มาผูกด้วนี่แมนขึ้นนั่งก่อนดึงว่าดึงว่าให้ดึงขึ้นก็ได้ดึงว่าทั้งพี่ก็ได้ดีดึงม่มานหมดกนี้ประพุนแมน เราไมาเกยเราดีกเ่าเราเีกว่าโอ้คือคือไปให้ประตูไปให้ป้ประตูนะไปใประตูไปให้เราเลือกรถรถสี่ยางไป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 เราบังถึงผ้าเร้อยากนะครับไปึงรถเราอระไปแล้วกินกัน จะพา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 พาพาจะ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 พาาจะพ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 าะพาจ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 าจะพาจะาะพาจะพาจะพาจะพาาะพาาจะพาจะพาจะพาจะาะพาจะพาจจะพาจะาจะพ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 า อยู่อยู่นี่หวยเรียบร้อยแล้วเนาะบางคนผวักกันยังคนหาบเห็นเลยต้องลงคลิปแลวาไว้ก่อนนะที่เรานย่องลลายาไว้ก่อนก็ได้นี่ไว้คู่กันมาเลยมานียมีเบาะไรเนาะ ะต้นต่อไปชนยเฮ้พี่้องเลยต้นนี้ไ้นนังเบาเบาเงา่้ถ้าถาผูกก็ต้นนี้บ่างผูกก็ได้มันชิด้องนี่พอดีนี่เราบมเสียงเลยมาขึนต้นหนล่างต้นเดียวะปล่อยแล้เอาแบบนี้เอามาคูนะคุคุคุ่คู่คูคคู आज <masa coughs> <coughs> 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 ขนประตูเราบุ๊กขนาดด้วยนี HTML, uh, on on the tea, ่น mm. ่าสายลุยยริงสายลุยกูจริงสายลุยกูย่าทช่างเราผ่าเราอะแวางในเตอาวางนี่นะเต๊้าไปยังนี่ประตูผ้าเรายังคือเข่าแท้่างแท้ พาีกันชยกันโอ้ำคีชกันึงหามือพถึงเดียวเชนาพีน้าง้าผามำคีกันช่วยกันโอ้เลยเชนาขาโตน้ำเลยตู้เอ้บุปาเจ้าบ่ฮะน้ำอ่ะม่ย่านบ่ย่นต้องน้ำ

<cười> mama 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 đây <laughs> à. à, mama tầm... mama bớt đi tìm mama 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 này mama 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 bớt, mama <laughs> <laughs> กเขาจอ่ะเนาะต้นเลย่ลนั่นยออาทาเล็กรอ่ไเลยม่ว้แต่เอ้ยนาแคนะชีดเวทพืนป่มีประโยชน์ต่ออีกเนาะเดงเด็กต้นนึ่งบาทนี่โอจะเอาปลายอบ่ต้นนี้ต้องแบบใกล้ชิัว่ามันเด็ีจองไว้ได้ตน่มีเื่อจองเลย ตูบเราโคงแน่เนาะชืปไงนึงมันีเครือได้มีเครือจองเลยนะระบาดมันอะไ้กำลังันจองกันอะไอยู่กกดูนั่นได้เหรอเป็นงงไฟน่ะเป็นสายตาเอาดูเนาะเออกดู่าปตาได้น่ะของเพื่นเพื่นไ้น่ะอืมัดบไอีก เอาไหนดีแล bon like <x> ้วไปตัวอะไรนะมนได้แม่เตนนะเตะของพวกเกิดเห็นเกแมนไลไไ่รไไไ่เตบลเล่แมนไรไรไรไเต้นเต้นเต้นเชิงอเนาะต้องแตลก็แล่นป๊บเลยตั้งเตลกะเนาะมองก Lấy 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 xem mọi người bao tên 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 tìm lấy Đôi à, nó mít tên là Mươn chẳng ơi, chỉ ba năm Chào ơi mưa hạp đặc điên còn đơ Rồi, rồi. Đằng này cả đi mua đi chơi, chẳng được tốt nâng ngon ấy nó Chắc càn, thằng bỏ đây bươn qua hoa cắn ơi ươi cắp con Rồi. Rồi, à, xa bài đi nó Rồi. Cắp ba đơ thằng nản đơ โด้ยดดยอ่ะสบายดีเด <k> ้อถ <cile> <k> ึงเวลาเลียนแล้วดยโอเคไปพี่น้องเอ้สำหรับคลิปนี้เนาะดยอ่ะก็เดินกับพยพี่น้องเอ้นี่ต้องดูน้ำต้นนี้อีกเท่านึงพลอยพี่น้องเอ้เพราะว่าได้ต้องเลยจองมาท้งพี่เนาะทางผจองนี่ทับ ตูบเราด้ยเทะด้วยทำรองได้เห็ดตูบเราไม่อีกเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ลาพอแม่พี่น้องไปก่อนไปพี่น้องไปโอ้ออโยอ่ะสบายดีสบายดี